เมื่อวานนี้นะคะเพิ่งพาคุณผู้ชมไปชม 5 อันดับพระเอกที่เป็นขวัญใจงานอีเวนต์ภูธรวันนี้ถึงคิวของนางเอกกันบ้าง ต้องบอกว่าสำหรับการจัดใน 5 อันดับนี้เป็นวิกหมอชิตที่มาวินค่ะ
เมื่อวานเราได้นำเสนอ 5 พระเอกสุดฮอตในการออกงานโชว์ตัวต่างจังหวัดกันไปแล้ว วันนี้มาถึงคิวของนางเอกกันบ้าง แน่นอนว่างานนี้วิกหมอชิตมาวิน ส่วนวิกพระรามสี่ก็เข้าตามไม่ใช่น้อยเลยละค่ะ อันดับที่ 5 เริ่มกันที่สาวพิ้งกี้สาวิกาชัยเดช สาวคนนี้แรกเริ่มเดิมทีโด่งดังมาตั้งแต่เด็ก เดินสายโชว์ตัวงานราชงานหลวงไม่ได้เว้น จนโตเป็นสาวกลายเป็นนางเอกช่อง7เซ็นสัญญาอยู่หลายปีดีดัก มาเมื่อปีก่อนโดนกระแสข่าวมือที่ 3เขย่าขาเตียงดารารุ่นพี่อย่างหนัก แถมยังโซซัสโซเซหาช่องลงสังกัดไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่างานโชว์ตัวของเธอนั้นจะไม่มี เพราะต้นทุนความสวยและความสามารถด้านการร้องเพลงการเต้นของเธอนั้นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อีกทั้งยังสามารถรับงานอีเวนต์ต่างจังหวัดได้อยู่ ที่สำคัญการบินไปอัพความสามารถด้านการเต้นถึงแดนภารตะ ก็ทำให้ค่าโชว์ตัวนั้นสูงขึ้นได้อีกสำหรับงานละครในอดีตนั้นก็มีไม่มากนัก แต่ที่เห็นจะมาดังช่วงเป็นข่าวเพราะเธอหันไปรับเล่นละครให้กับช่อง 8 ของ RS เรื่องทองประกายแสดซึ่งค่าเหนื่อยในการออกงานแต่ละครั้งอยู่ที่ 60,000 บาทขึ้นไปค่ะ อันดับที่ 4 เบ๊นซ์พรชิตา สาวคนนี้มีฝีไม้ลายมือการแสดงที่ต้องบอกว่าหาตัวจับได้ยาก กับการแสดงในบทบาทเมียหลวงปี 2542 ก็ทำให้เธอได้รับรางวัลเมขลาและสะใภ้ไร้ศักดินาเมื่อปี 2544 ซึ่งทำให้เธอนั้นโด่งดังเป็นพลุแตก และรับงานโชว์ตัวร้องเพลงทั่วประเทศยาวนานจนต้องจองคิวกันข้ามปีเลยทีเดียว ส่วนผลงานปัจจุบันขุนศึกกับบทบาทของแม่หญิงดวงแข ก็ทำให้เธอประสบความสำเร็จไม่ใช่น้อย ส่วนราคาค่าโชว์ตัวร้องเพลงโดเรมีสุดฮอตของเธอนั้นอยู่ที่โชว์ละ 75,000 บาทค่ะ อันดับที่ 3 แพนเค้กเขมนิจจามิกร ดาราสาวสวยหุ่นดีคนนี้มีดีกรีเป็นถึงไทยซูเปอร์โมเดล 2004 และยังไปคว้ารางวัลสุดยอดนางแบบโลกในปีเดียวกันอีกด้วย แน่นอนว่าเธอเป็นลูกหม้อช่องเจ็ดสีอย่างแท้จริง แจ้งเกิดกับงานละครนั่นก็คือพลิกดินสู่ดาว จากนั้นก็มีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ด้วยเอกลักษณ์สาวหน้าหมวยเกาหลีที่ช่องเจ็ดนั้นไม่เคยมี เธอก็เลยโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งผลงานของเธอนั้นไม่ว่าจะเป็นบ่วงหง บ่วงร้ายพ่ายรัก เธอกับเขาและรักของเรา และล่าสุดกับทวิภพ ส่วนงานอีเวนต์ต่างจังหวัดก็รับได้ทุกงานไม่เว้นแม้แต่งานมะยงชิดมะปรางหวาน งานเทศกาลประจำปีของจังหวัดต่างๆ ที่เธอก็ไปร่วมงานมาหมดแล้ว ส่วนราคาค่าวิ่งงานของเธอขั้นต่ำอยู่ที่ 80,000 บาท ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่ว่าจะมีการต่อรองว่าร้องเพลงด้วยหรือไม่ค่ะ
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge.
อันดับที่ 2 ชมพู่อารยาเอฮาเกต สาวคนนี้เข้าวงการด้วยการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ตั้งแต่อายุ 17 ปี จากนั้นก็เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดดารา Video ก่อนที่จะมีผลงานละครหลายสิบเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากบ้างน้อยบ้าง แต่ที่ดังที่สุดก็คงจะเป็นดาวเปื้อนดิน ที่เธอนั้นพลิกมาเล่นบทร้าย ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่วิกพระราม 4ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอกลายเป็นสาวเปรี้ยวและเซ็กซี่ขึ้น ส่วนงานละครก็ไม่ค่อยได้รับบทเรียบร้อยเหมือนตอนที่อยู่วิกหมอชิต จะเห็นได้จากบทบาทของเรยาในดอกส้มสีทอง ที่เธอกวาดแทบทุกเวทีในการประกาศผลรางวัล ส่วนการโชว์ตัวต่างจังหวัดนั้นก็มีมาแล้ว ตั้งแต่สมัยที่อยู่ช่องเดิม แต่ราคามาเพิ่มเป็นเท่าตัวตอนย้ายวิกแล้ว ว่ากันว่าราคาตอนนี้ทะลุไปจากเดิมไกลมาก อยู่ที่งานละ 120,000 บาท ทางนี้ไม่ใช่ทุกงานที่จ้างเธอแล้วเธอจะไป เพราะชื่อชั้นของงานก็มีส่วนในการที่เธอจะตัดสินใจไปอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 1 อั้มพัชราภา นางเอกสาวตัวแม่สุดเซ็กซี่คนนี้ ใครก็อยากจ้างเธอไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด ซึ่งสนนราคาค่าตัวของเธอต่องานไม่ได้น้อยเลย เพราะไม่ว่าใกล้ๆก็ 6 หลักทั้งนั้น ด้วยความที่เธอเป็นนางเอกช่อง 7ดีกรีความสวยเซ็กซี่ล้นเหลือ ใครก็อยากจะจ้างซึ่งข้อแม้ของเธอก็ไม่ได้น้อย เพราะหากต้องไปงานต่างจังหวัดต้องไปเครื่องบินเท่านั้น โดยทางงานต้องสนับสนุนที่พักและตั๋วเครื่องบินให้ แต่งานที่จังหวัดไหนไม่มีสนามบินก็ต้องลุ้นเอาหน่อยสาวอั้มนั้นไม่ชอบนั่งรถนานเกิน 2 ชั่วโมงนั่นเอง ข้อแม้เยอะขนาดนี้ราคาค่าตัวเยอะยิ่งกว่า เพราะงานต่างจังหวัดของสาวอั้มต่ำๆอยู่ที่งานละ 150,000 บาท ส่วนงานละครที่เด่นๆก็มีทั้งเมียหลวงกุหลาบเหนือเมฆพระจันทร์ลายพยัคฆ์และแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่านี่เป็นการสนนราคาค่าเหนื่อยคร่าวๆที่สื่อมาจากคนในวงการอีเวนต์และสื่อมวลชน ส่วนช่วงเทศกาลงานชุก หรือมีการแสดงอื่นๆในงานโชว์ตัวเพิ่มขึ้น ราคาก็อาจจะขึ้นลงอีกก็ได้ค่ะ ได้ยินอย่างนี้แล้วก็คงจะไม่แปลกใจ หากจะเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะเป็นคนในวงการบันเทิง แต่อย่าลืมว่าของแบบนี้มันเป็นได้ไม่นาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาเท่านั้นนิสัยใจคอหรือความสามารถต่างหากที่จะทำให้อยู่ได้นานและมีงานไม่ขาดสายค่ะ
เอาละค่ะเรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับแต่ละคนที่เรียกได้ว่าเป็นระดับท็อปนะคะ
ค่ะ
เวลาที่จะได้รับงานที่ไปโชว์ตัวตามต่างจังหวัด ก็จะเป็นสาวๆเหล่านี้นะคะ
อืม
และแน่นอนว่าไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด อันดับหนึ่งยังคงเป็นสาวเซ็กซี่คนนี้อั้มพัชราภาค่ะ
ด้วยค่าตัวที่สูงถึง 150,000 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวคนนี้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของบันเทิงไทยเราจบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ